Welcome to PREPHIM Channel ครับผม สวัสดีครับทุกคน อยู่ใน recap เพลง GEMMIE GREEN ครับผม ของ PEECLOCK นะครับ ผมว่านะเขาต้องได้ inspire มาจาก Green Lantern เว้ย Green Lantern ที่เป็นหนังนะครับ เพราะว่าดูแล้วมัน feel นั้น mood นั้นเลยอะโอเค แต่ว่าคลิปนี้เราจะ recap กันลำบากหน่อยนะครับทุกคน เพราะว่า PEECLOCK ไม่ลงเนื้อเพลงไว้ให้นะครับ จะทักไปขอตอนนี้ก็กว่าเขาจะตอบก็คงแบบนาน แล้วก็ผมถ่ายมาละไม่อยากให้ขาดตอนดู เดี๋ยวแบบว่าอารมณ์มันไม่ได้นะครับทุกคน เดี๋ยวเรามานั่งแกะกันทีละท่อนเลยแล้วนะครับทุกคน แต่เพลงนี้นะความเจ๋งสุดๆเลย ผมว่า เอ ไอ เนี่ยเจ๋งมาก แล้วเป็น เอ ไอ ตั้งแต่ต้นจนจบ แล้วดีด้วยทำออกมาแบบอย่างเนียนได้อย่างเหมือนนะครับ เหมือนทุกคนน่ะไม่รู้เสียตังค์ไปเท่าไหร่ครับกับการทำ เอ็ม วี อันเนี้ยโอเคเดี๋ยวเราไป recap เนื้อเพลงกันทีละท่อนเลย
รักที่เธอให้ยืมจะคืนยังไงเพราะสำหรับผมเป็นคืนที่ดีที่สุด
รักที่เธอให้ยืมจะคืนยังไง เพราะสำหรับผมเป็นคืนที่ดีที่สุดขึ้นมาก็เท่แล้วอะครับ ผมว่าด้วยเมโลดี้ด้วย รักที่เธอให้ยืมจะคืนยังไง เพราะสำหรับผมเป็นคืนที่ดีที่สุดร้องเหมือนเขาปะวะเอ้ยแต่ขึ้นมาแบบเมโลดี้นี้คือได้เลย
ก็แค่คนธรรมดาที่ภาวนาให้เธอนั้นมีความสุข
ก็แค่คนธรรมดาที่ภาวนาให้เธอนั้นมีความสุข
คิดเหมือนกันใช่ไหมตอนที่เรามองตาก่อนที่เราจะจูบรักก็เหมือนกับรักจะโอหรือแทบมันคนละ
คิดเหมือนกันใช่ไหมตอนที่เรามองตาก่อนที่เราจะจูบ รักก็เหมือนกับแร็ปจะโอหรือแท็บมันคนละ attitude โอ้โหโคตรเท่เลยอันนี้ รักก็เหมือนกับแร็ปจะโอจะแท็บมันคนละ attitude อืมผมว่าความรักก็เขาน่าจะเปรียบเทียบหมายถึงความรักมันก็มีหลายแบบเนาะการแร็ปมันก็มีหลายแนวนะจะโอหรือจะแท็บมันคนละ attitude มันคนละทัศนคติกัน ซึ่งก็เหมือนกับความรักใช่ไหมความรักของบางคนก็อาจจะเป็นการที่ได้ทำอะไรให้กับผู้หญิงสักคนให้มีความสุขการให้การอะไรอย่างเงี้ยสำหรับบางคนรักก็เป็นแบบนั้นสำหรับบางคนรักอาจจะเป็นการที่ทั้งสองฝ่ายอาจจะไม่ต้องทุ่มเทอะไรให้กันมาก อยู่ด้วยกันแบบชิลๆมีความสุขไม่ได้ต้องมาพยายามอะครับผมว่าน่าจะอารมณ์ประมาณเนี้ยรักก็เหมือนกับแร็ปจะโอจะแท็บมันคนละ attitude จะรักแบบไหนสุดท้ายก็คือความรักเหมือนกันครับแล้วก็จะแร็ปแบบไหนจะโอจะแท็บสุดท้ายก็แร็ปเหมือนกันครับผม
You are ไม่สุขไม่เจ็บไม่เกลียดสักครั้งก็แทบ You are ไม่สุขไม่เจ็บไม่เกลียด
อันนี้ยากละอันนี้ยากละท่อนต่อไปเนี่ยอะไรนะ
You are ไม่สุขไม่เจ็บไม่เกลียด
You are อะไรอะไรนะไม่สุข with Jamming Green ขอฟังทีดิ
You are ไม่สุขไม่เจ็บไม่เกลียด
You are อะไรวะ
You are ไม่สุขไม่เจ็บไม่เกลียด
You are Mitsu with Jamming Green You are อะไรอ่ะทุกคนใครฟังออกเม้นบอกหน่อยนะ You are อะไรครับ You are ขอขออีกทีดิ
You are ไม่สุขไม่เจ็บไม่เกลียด
You are อะไร with Jamming Green ครับทุกคนใครฟังออกเม้นบอกหน่อยนะ
You are ไม่สุขไม่เจ็บไม่เกลียดสักครั้งก็แทบไม่มี
โกหกสักครั้งก็แทบไม่มี
Feel like เธอก็ Harry Quinn
แฮร์รี่ควินป่ะ
ครั้งก็แทบไม่มี Feel like เธอก็ Harry Quinn
ฟังไม่ออกครับ Feel Like Feel Like อะไร Harley Quinn ใช่ไหมเหมือนเดิมครับใครฟังออกคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับเดี๋ยวรอบหน้าสัญญาจะไปขอเนื้อเพลงมาก่อนนะครับ
ที่ทำนั้นมันไม่ดีเธอบอกผู้ชายก็เหมือนกันหมด
ก็รู้ที่ทำเนี่ยมันไม่ดีเธอบอกผู้ชายก็เหมือนกันหมด
บอกผู้ชายก็เหมือนกันหมดจะ วี วี เอส เป็นมรกต You are my super จะมีที่
เธอบอกผู้ชายก็เหมือนกันหมดจะ วี วี เอส เพชรมรกต You are my super Gemmy Green ป่ะ Super เหรอใช่ไหม Super Gemmy Green อันนี้เดานะฟังไม่ค่อยรู้เรื่องครับเหมือนอารมณ์แบบว่า You are my super Gemmy Green ก็คือเพชรสีเขียวอันเนี้ยเธอคือแบบอันที่ดีที่สุดอะ
เพิ่งรู้จักเธอเมื่อวานแต่เหมือนว่าเรารักกันมานาน
เพิ่งรู้จักเธอเมื่อวานแต่เหมือนว่าเรารักกันมานาน <laughs> ไอ้ที่กำลังกำลังร้องให้เขาอยู่นี่คือรู้จักกันเมื่อวานเหรอ
ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามเข้ามาได้เลยถ้าเธอต้องการ
ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามโทรมาได้เลยถ้าเธอต้องการ
เพราะทุกครั้งที่อยู่กับเธอฉันไม่ต้องพยายาม
เพราะทุกครั้งที่อยู่กับเธอฉันไม่ต้องพยายาม
อยากจะขอโทษบางครั้งที่ทำตัวน่ารำคาญ
อยากจะขอโทษบางครั้งที่ทำตัวน่ารำคาญผมว่านะสุดท้ายเนี่ยความรักเนี่ยเขาบอกว่าเขาเพิ่งเจอกันเมื่อวานใช่ไหมแล้วพอท่อนเนี้ยพออยู่กับเธอไม่ต้องพยายามผมว่าเรื่องนี้แม่งเป็นเรื่องที่ทำให้คนบางคนนอกใจแฟนนะอารมณ์แบบคนที่มีแฟนอยู่แล้วอะคบกันมานานอย่างเงี้ยเวลาอยู่ด้วยกันอะมันไม่หวานแหววอะไรมันขัดใจไปหมดแล้วครับไม่ happy แล้วมันเหมือนการพยายามจะต้องเป็นคนอื่นอยู่ตลอดเวลาครับทำอะไรมันก็ผิดไปหมดอะคนที่มันคบกันมานานๆแล้วแบบบางคู่นะนี่ผมหมายถึงบางคู่นะครับทุกคนแล้วพอที่เขามาเจอกับคนอีกคนหนึ่งอ่ะไม่ว่าจะผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามอ่ะแต่คนคนนั้นอ่ะพออยู่ด้วยแล้วมัน happy อ่ะครับมันมีความสุขอ่ะมันแบบมันไม่ต้องพยายามจะเป็นอะไรเลยเราเป็นตัวของตัวเองได้เต็มที่อ่ะใจแม่งก็มาอยู่ตรงนี้ละผมว่าเนี่ยคือเหตุผลหนึ่งเลยของการนอกใจมันก็เป็นความรู้สึกที่มันก็ห้ามไม่ได้เนาะเพราะงั้นผมว่าคนที่คบกันมานานๆแล้วต้องแบบว่าดูแลใจกันดีๆครับทุกคนคิดถึงความรู้สึกกันเยอะขึ้นนิดนึงอะครับ
ที่ที่อยากมีความรักรู้สึก in love การนั้นใช้ครั้งที่ทำเธอน่ารำคาญที่ที่อยากมีความรักรู้สึก in love
อะไรอะไรที่ hard นะอะไรที่ hard อยากมีความรักรู้สึก in love
ที่ที่อยากมีความรักรู้สึก in love การนั้นใช้ความ lady first ขึ้นเลย
ผมปวดหัวครับทุกคน
น่ารำคาญที่ที่อยากมีความรักรู้สึก in love การนั้นใช้ความ lady first ขึ้น
อะไร Lady First สักอย่างครับ Lady First ขึ้นเลยที่รัก fuck เลยที่ love
ไปอะไรยังมีทีมเวิร์กอัน
เป้อารักษ์ยังมีทีมเวิร์กพี่เป้มาเฉยว่ะ
ทีมเวิร์กอันเนี้ยพี่ของไม่ใช่พี่เคย
อันเนี้ยพีคอกไม่ใช่พี่เคิร์ดผมว่าอันนี้น่าจะหมายถึงเคิร์ดโคเบนหรือเปล่าเนี่ยพีคอกนะไม่ใช่เคิร์ดโคเบนผมฟังเป็นอย่างนั้นนะทุกคน
อันเนี้ยพี่ของไม่ใช่พี่เคยรักทิปนี้เรียกให้เธอแบกด้วยกับไป
ทำไมยากจังอะทุกคน
รอยเจ็บที่ไม่ให้เธอแบกจะกลับไปแซ่บเพื่อแบกอีกแล้ว
อ๋อ ความรักเนี้ยให้เธอแบก แล้วเขาจะกลับไป sad ที่ Mad Deep Love คืออัลบั้มเก่าเขา Mad Deep Love
My queen you are my super
My Queen You are my super Jamie Green
ทุกครั้งที่กอดมันรู้สึกดี ไม่สุขไม่เจ็บไม่เก ทุกครั้งที่กอดมันรู้สึกดี
ทุกครั้งที่กอดมันรู้สึกดี
ตอนนี้รู้สึกไม่ค่อยจะดีเสื้อทำไมเนี่ยวันนี้ยังได้รู้ ตอนนี้รู้สึกไม่ค่อยจะดีเสื้อทำไมเนี่ยวันนี้ยังได้รู้
ทุกครั้งที่กอดมันรู้สึกดี แต่ตอนนี้รู้สึกไม่ค่อยจะดี อย่าเสือกกับไมค์อัญมณีเหรอ น่าใช่นะครับทุกคน อย่าเสือกกับไมค์อัญมณี
ดีเสื้อทำไมเนี่ยวันนี้ยังได้รู้โบหรือไม่ก็เสีย
อยากได้ลูกโม่หรือแมกกาซีน ผมว่าเพลงนี้เฟี้ยวอยู่นะทุกคน แบบว่าเอาเรื่องความรักมาเกี่ยวกับเจมมี่กรีนเนี่ย แล้วก็แบบเหมือนแบบว่าก็ยังพูดถึงความเท่ความเฟี้ยวอะไรได้อยู่ อย่าเสือกกับไมค์อัญมณีเอาลูกโม่หรือแมกกาซีนนี่ไง แต่ก่อนหน้านี้ก็เป็นเรื่องแบบความรักนะ กอดเธอแล้วรู้สึกดีอะไรเงี้ย
You are my super Jimmy Green สักครั้งก็แทบไม่มีอะไรทุกเธอก็ Harry Queen เธอบอกผู้ชายก็เหมือนกันหมดจะ วี วี เอส เป็นมรกต You are my super Jimmy Green
ชอบท่อนนี้ว่ะ โฟจัดอะ เธอบอกผู้ชายก็เหมือนกันหมด จะ วี วี เอส เพชรมรกต You are my supping jamming green supping เหรอ supping supping super เหมือนกันไหม ไม่รู้
You are my super Jimmy Green เธอเป็นเหมือนอัญมณี
เพราะเธอเป็นเหมือนอัญมณี เพราะเธอเป็นเหมือนอัญมณี
เธอมันแค่นี้นะลี
ขาดเธอเหมือนขาดอะดรีนาลีน มันไม่มีพลังอะครับ ขาดเธอมันแบบ ห่อเหี่ยว อะดรีนาลีนไม่หลั่งครับ
จะไม่ค่อยจะดี Sipping up top of
ตอนนี้รู้สึกไม่ค่อยจะดี ซิปปิ้งน้ำท่อมโปรเมทาซีน
จะผิดจะถูกมันไม่สำคัญมันอยากจะอยู่กับเธอทั้งวัน
จะผิดจะถูกมันไม่สำคัญ มันอยากจะอยู่กับเธอทั้งวัน ขอย้อนกลับไปเมื่อกี้ที่พูดว่าเรื่องนอกใจครับ เนี่ยมันก็จะอย่างนี้ละ มันจะ feel นี้เลย จะผิดจะถูกก็ไม่สำคัญนะ กูไม่สนแล้ว แต่แบบกูใจกูแม่งอยากจะอยู่กับคนนี้ทั้งวันแล้วอะ
เธอทั้งวันไม่ได้ระแวงผมแค่ระวังไม่ต้องเป็นแฟนในคนสำคัญ
ไม่ได้ระแวงผมแค่ระวัง ไม่ได้เป็นแฟนเลยคนสำคัญ
ผมแค่ระวังไม่ต้องเป็นแฟนในคนสำคัญสรุปว่าเราคบกันหรือยังถ้าอยากพิสูจน์มาจูบละกัน
สรุปว่าเราคบกันหรือยัง ถ้าอยากถ้าอยากพิสูจน์มาจูบแล้วกัน โอ้คิดภาพออกเลยอะ อารมณ์แบบนอนนอนนอนกอดกันอยู่นะ สรุปเราคบกันยังเนี่ย ไม่ต้องตอบก็ได้ ถ้าคบกันแล้วมาจูบทีดิ <laughs> ฟังแล้วตื่นเต้นแทนว่ะ
จูบละกันนี้คะแนนเขาน่าจะนำมันได้สแตนดูการกระทำ
ตอนนี้คะแนนเขาน่าจะนำ understand ดูการกระทำ
นี้ตามเธอไม่น่าจะทันกุล สตรีที่ต้องระวัง
ตอนนี้คะแนนเขาน่าจะนำ Understand ดูการกระทำ วันนี้ตามเธอไม่ค่อยจะทัน กุลสตรีที่ต้องระวัง อ่าเขาเขาทำให้เราหลงได้อะเขาก็ทำให้คนอื่นหลงได้เหมือนกันนะครับกุลสตรีที่ต้องระวังนะ
ที่ต้องระวังเธอเหมือนกับแสงอัญมณีและยิบระยับที่มันสะท้อนประจำ
เธอเหมือนกับแสงอัญมณีระยิบระยับที่มันสะท้อนประจำ ถ้าผมฟังไม่ผิดนะครับ ต้องระวังนะ เธอมันแวววับจัดไง ใครที่กำลังแบบว่าหลงหญิงอยู่นะ ต้องระวังหน่อยนะครับผม เขาทำให้เราหลงได้ เขาทำให้คนอื่นหลงได้นะ แล้วก็การที่เพิ่งจะรู้จักกันไม่นานเนี้ย ความรักมันก็อาจจะต้องใช้เวลาหรืออาจจะต้องหรืออาจจะไม่ต้องใช้เวลาก็ได้ครับ แต่ว่าโดยส่วนมากแล้วถ้ามันเร็วจัดๆเนี่ย มันก็มักจะพลาดกันตลอดแหละครับ โอเคครับทุกคนเนื้อเพลงจบแล้วครับ ยากลำบากพอสมควรนะครับ แต่ว่าท่อนแรกๆอะครับ you are my supping gemming green น่าจะ supping นะ supping เหมือนซูเปอร์ครับผมว่า supping gemming green เธอบอกผู้ชายก็เหมือนกันหมดจะ วี วี เอส เพชรมรกต are my supping gemming green โหเท่ การสัมผัส punchline ความแบบ flow melody นี่เพลินนะครับ ผมชอบความที่แบบว่าเหมือนจะเป็นเรื่องความรักนะ แต่ก็ยังมีความแบบความความยิงกันความแบบว่าความมีปัญหาความแบบมันไม่ใช่ความรักแบบหวานแหววหรือความรักแบบอกหักไปเลยอะครับ มันเป็นความรักที่ที่มันเดือดอยู่อะครับ เป็นความรักเดือดๆนะครับ จะเอาลูกโม่หรือจะเอา magazine อย่างเงี้ยแต่ท่อนจาก วี วี เอส เพชรมรกตนี่เท่มากอย่าเสือกกับไมค์อัญมณีอย่างเงี้ย โอ้โหแต่ละอันคือแบบดีดีทั้งหมดเลยครับ PEECLOCK แจ๋วมาก ไม่เคยทำให้ผิดหวังนะครับ flow ไหลๆ rhyme คมๆ นี่ต้องคนนี้เลยคำมาแบบสวยๆ ใครชอบไม่ชอบนะ คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ ถ้าเราเพิ่งเจอหน้ากันครั้งแรกกด subscribe ให้ด้วยนะครับทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม bye.